Shopping spree เกาหลีเกาใจมาก ชอบตรงแขนมันมากๆ น่ารักมาก อันนี้คือดูแบบคาโรซูกิว ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยก็คือเราจะมาทำ ช้อปปิ้ง haul เนื่องจากว่าประมาณเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราต้องไปงานแต่งแล้วเราอ่ะไม่มีชุดเดรสที่เรามีทั้งหมดมันเป็นสีขาวกับสีดำซึ่งมันไม่สามารถใส่ไปงานแต่งได้อยู่แล้วเนาะ ก็เลยชวนเพื่อนไปแพลตินัมประตูน้ำซึ่งไม่ได้ไปมานานมากหลายปีแล้วนะคะ ไปไปมาๆมันก็กลายเป็น shopping spree กองข้างหลังทั้งหมดนี้ค่อนข้างเยอะมากๆคือมันไม่ได้มาจากแพลตินัมอย่างเดียว มันจะมีทั้งมาจากตึกกรุงทองพลาซ่าซึ่งเป็นตึกที่เคยเห็นคนรีวิวไว้เยอะ แล้วก็อยากลองไปดูเพราะมันจะเป็นตึกสำหรับสาว plus size ใช่ปะเสร็จแล้วก็ไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์ต่อด้วยก็เลยได้มาจากในห้างด้วย ไปไปมาๆมันก็กลายเป็นสามารถทำคลิป haul ได้เลย แล้วก็มีหลายตัวที่พอใส่ปุ๊บก็มีคนทักมาถามว่าอันนี้ซื้อที่ไหนอันนี้ของอะไร ก็เลยคิดว่าเอามาทำให้ทุกคนดูดีกว่าเผื่อว่าใครหาชุดแนวไหนอยู่หรือว่าก็ดูกัน joy ๆไปเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตึกกรุงทองก่อนนะคะ กรุงทองเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามแพลตินัมก็จะขายเป็นทั้งราคาส่งกับราคาปลีกถ้าเกิดว่าซื้อ1ตัวเนี่ยราคามันก็อาจจะแพงกว่าประมาณ100แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อส่งอ่ะมันก็จะถูกลงคือบางร้าน2ตัวก็ให้ส่งแล้วนะแต่ส่วนมากจะ3ตัวซึ่งร้านแรกที่เราไปเจอมาเนี่ยเขา2ตัวส่งเราก็เลยอ่ะซื้อ2ตัวมาเลยเป็นเสื้อเชิ้ตเหมือนเอาไว้ใส่ทำงานอะไรเงี้ยเขาจะมีปกค่อนข้างหลายแบบเนื้อผ้าโอเคมากแล้วราคาก็ดีมากจำได้ว่าซื้อมา2ตัวตัวละ250ตัวแรกก็จะเป็นสีออกเนื้อๆนะคะแล้วก็มีเหมือนจับจีบตรงกลางสีแบบสุภาพ neutral neutral อ่ะทุกคนสามารถใส่เที่ยวเล่นก็ได้หรือว่าใส่ไปทำงานก็ได้นะคะส่วนตัวที่2ที่ได้มาเนี่ยเป็นสีดำคือเวลาเราทำงานส่วนมากจะต้องใส่สีดำอันนี้จีบตรงกลางเนี่ยเขาก็จะจับเป็นเหมือนตัว Y ไขว้ๆกันมันดูเกินราคาเพราะว่าผ้ามันลื่นๆอ่ะร้านต่อไปก็อยู่ชั้น2เหมือนกันนะคะอันนี้ได้มา3ตัวก็คือเป็นทาสการตลาดอะทุกคนพูดตามตรงนะพอเขาบอกว่า3ตัวเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยตามันก็จะเริ่มอัตโนมัติมองหาตัวอื่นๆแล้วไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเดี๋ยวได้ตัวอื่นมาแล้วแบบไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยมันก็น่าเสียดายตัวแรกดูเป็นกางเกงก่อนละกันอันเนี้ยตอนเห็นก็คือแบบมันจะต้องสบายมากแน่ๆทุกคนดูดิขนาดในกล้องยังเห็นเลยว่ามันแบบวีวาวีวาซึ่งที่จริงแล้วไซส์อันเนี้ยค่อนข้างใหญ่ไปสำหรับเราแต่ว่าเราอยากเอามาใส่แบบชิลๆแบบว่าใส่ขึ้นเครื่องใส่เดินทางให้ไม่ต้องมีอะไรมารัดส่วนใดของร่างกายอ่ะมันจะมีวันที่อยากแต่งอย่างนั้นเนาะอันนี้คือที่จริงแล้วขายาวมากก็เลยไปตัดขามานะคะก่อนตัดอ่ะมันจะสวยกว่านี้หน่อยนึงเขาทำไว้สวยมากแบบมันจะเป็นคลื่นคลื่นคลื่นอันนี้ที่ร้านก็น่าจะพยายามตัดมาให้แล้วในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ถึงกับเป๊ะทีเดียวกับต้นฉบับนะคะแต่ว่าก็ยังออกมาน่ารักอยู่เนาะแล้วก็อีก2ชิ้นที่ได้มาของร้านนี้นะคะจะเป็นเดรสไหมพรมนะคะประมาณนี้อันเนี้ยตอนซื้ออะลองไม่ได้ที่กรุงทองที่แพลตินัมอะไรเงี้ยเขาจะแบบไม่ค่อยให้ลองอยู่แล้วใช่ไหมแบบประตูน้ำอ่ะจะไม่ให้ลองคือถ้าให้ลองอย่างมากก็อาจจะแบบแจ็คเก็ตหรืออะไรที่มันสวมทับได้ง่ายๆอย่างร้านเนี้ยเขาให้เราลองกางเกงแต่ว่าพวกเดรสอย่างเงี้ยไม่ได้ให้ลองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พอไปเดินแล้วตกใจมากก็คือกรุงทองอ่ะไม่มีกระจกทุกคน เดินแบบเป็นสิบสิบร้านอะไม่มีร้านไหนมีกระจกเลย จนเราอะเริ่มถามคนขายว่าเออพี่ทำไมที่นี่ถึงไม่มีกระจก ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าคำตอบที่เราได้มามันเป็นคำตอบที่จริงแท้ประการใด หรือว่าทุกร้านคิดเหมือนกันหรือเปล่า เขาบอกว่าเหมือนเป็นการถือเคล็ดเพราะว่าพอเห็นแล้วอาจจะแบบไม่ชอบตัวเองในกระจกเหมือนกลัวไม่สวยหรืออะไรเงี้ย ก็เลยไม่ตั้งก็เลยแบบโอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เพราะว่ามันแอบลำบากนิดนึงด้วยความที่พอเราไปถึงเราก็อยากทาบใช่ไหมว่า สมมุติอันนี้มี2สีเราก็อยากรู้ว่าเออแล้วสีไหนมันจะเข้ากับเรามากกว่ากัน กลายเป็นว่าต้องเปิดกล้องหน้าดูหรือว่าต้องให้เพื่อนถ่ายรูปให้อะไรเงี้ยเอออันนี้ก็เป็นมุมที่ไม่เคยเจอเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่าฝั่งแพลตินัมอ่ะมันก็ยังมีกระจกนะ ใครแบบเป็นกูรูฝั่งนั้นก็ถ้าทราบสาเหตุบอกกันได้นะคะ อยากรู้อยากรู้ ตัวนี้เนี่ยชอบลายมากๆ แล้วก็ชอบตรงปกคอเสื้อนะคะ มันจะแบบเป็น detail เหมือนงุ้มลงไปตรงกลางอันเนี้ยชอบมาก ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดจะประมาณ 600 นิดๆร้านนี้จะค่อนข้างราคาสูงนิดนึงถ้าเป็นพวกเสื้อไหมพรมนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งได้นี้มาเป็นเดรสไหมพรมเหมือนกัน เห็นปุ๊บก็จิ้มเลย เพราะว่าแบบรู้สึกว่าอยากได้เสื้อผ้าสีประมาณนี้มาสักพักแล้ว ซึ่งมันโอเคใช่เลย แต่ว่าตัวนี้พอได้ลองจริงแล้วแอบรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากับตัวเองนิดนึง อาจจะด้วยความที่ปกติไม่ได้แต่งตัวสีสันขนาดนี้ก็เลย ความมั่นใจไม่สูงขนาดนั้นเลยจะลองเปิดใจนะคะ ตัวนี้ก็ราคาพอๆกันนะคะ ประมาณ 600 ลืมเล่าว่าที่กรุงทองเนี่ยที่จริงแล้วตอนแรกไปเพราะว่าอยากไปดูชุดไปออกงาน แต่มันกลายเป็นว่าไซส์เราอ่ะมันอยู่กึ่งกลางเกินไปทุกคน เหมือนกับว่าพอเราใส่ไซส์เล็กที่สุดที่เขามีมันก็ยังหลวมอยู่ แต่พอเราไปแพลตินัมเราก็คือใหญ่เกินไปอะไรเงี้ย เออ ก็เลยไม่ได้เดรสที่ต้องการจะไปหาจากกรุงทอง ร้านต่อไปนะคะร้านนี้จะเป็นสไตล์แบบว่าสาวคาเฟ่ลูลูลาล่าชั้น2เหมือนกัน คือที่จริงแล้วอ่ะเดินหลายชั้นนะ เดี๋ยวไว้ไปใหม่แล้วแบบจะไป research มาเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าคงจะไปบ่อยไม่ได้เพราะว่าไปทีละน่าจะถังแตก ตัวนี้เป็นลายดอกไม้ ชอบตรงแขนมันมากๆ มันจะเป็นแบบแขนพองๆอย่างเงี้ย เปิดไหล่นิดนึง ก็เป็นผ้าแบบลื่นๆดูดีด้วยนะคะ แบบดูคาเฟ่คาเฟ่ดูเป็นสาวหวานมาก ร้านนี้ราคาย่อมเยามากประมาณ 200 230 อะไรอย่างงี้นะ ตัวที่ 2 นะคะ เพราะว่าร้านนี้ก็ได้มา 3 ตัวเช่นเดิมเพราะว่าอยากได้ส่วนลดเสื้อยืดแขนยาวนะคะ แต่ว่ามันจะมีกิมมิคตรงคอกับไหล่นะคะ มันจะเป็นรูอย่างเงี้ย เปิดให้ดูมีอะไรนิดนึง แล้วก็ตัวสุดท้ายที่มาจากร้านนี้นะคะ อันนี้ตอนซื้อมาแอบลังเล เป็นทาสการตลาดและต้องการส่วนลด <laughs> ไม่ดีเลยอะทุกคนไม่ดีจริง ๆ แล้วก็เขาให้ลองด้วยร้านเนี้ยพอลองแล้วก็แบบเกิดความเกรงใจเออเป็นคนที่แบบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยไม่ดีเลยเวลาไปช้อปปิ้งคือเป็นเดรสนะคะ สีเขียวมิ้นท์คือมันก็มีความน่ารักปุกปิกของมันคาเฟ่ตรงอกมันก็จะจับจีบไว้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราไม่ชอบอย่างหนึ่งคือทำชายกระโปรงตรงแบบตรงมากๆเลยอะจนรู้สึกว่าเวลาใส่ออกมาแล้วมันทื่อเกินไปนิดนึง ติดใจตรงนี้นิดนึง แต่ก็อ่ะเอามานะคะ ตัวนี้ก็ประมาณ 200เออจะเอาไปทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึง เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากๆ ต่อไปจะเป็นที่ได้มาจากในห้างนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น ZARA สิ่งแรกเลยก็คือเป็นจุดประสงค์ในการไปช้อปปิ้งของเราก็คือเดรสที่เอาไป งานแต่งนะคะ จะออกเป็นสีกล้องเห็นสีชัดดีมากเลยอะเป็นสีเขียวเข้มๆทุกคน คือถ้าเกิดว่าอยู่ในที่มืดมันจะแบบสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันจะแบบเอ๊ะนี่สีกรมหรือว่าสีอะไรแต่ที่จริงแล้วมันเป็นสีเขียวแบบว่าเรียกว่าอะไรอะมรกตมรกตหน่อยเหรอ ตัวนี้เนี่ยที่จริงแล้วไปลองก่อนจะเดินไปแพลตินัมแต่ว่าชอบแล้วเพราะว่าสีก็ตรงธีมงานเขาไซส์มันคือพอดีกับเราเป๊ะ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 แบบว่าไม่ต้องแก้อะไรเลย แต่ว่าด้วยความที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนไปงานอย่างนี้เยอะ ก็เลยตัดสินใจไปเดินฝั่งแพลตินัมฝั่งกรุงทองก่อน ซึ่งอันเนี้ยจะบอกเป็น trick ไว้ คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าที่ ZARA ปกติเราสามารถฝากของไว้ได้นะคะทุกคน เพราะด้วยความที่ตัวเนี้ยมันเหลืออยู่ตัวเดียวมั้งที่เป็นไซส์เรา เราก็กลัวว่าเรากลับมาแล้วมันจะมีใครมาขโมยไป ซึ่งมันก็คงไม่มีมั้ง แต่ก็ต้องกังวลไว้ก่อนต้องคิดเผื่อไว้ก่อนใช่ไหมก็ไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็บอกว่าฝากเขาก็จะเก็บไว้ให้แค่วันนั้นวันเดียว ก็คือถึงตอนร้านจะปิดอะไรเงี้ยแหละ แล้วก็บอกชื่อไว้เขาก็จะเอาไปเก็บไว้ให้อีกห้องนึงเลย หรือว่าสมมติมาที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ไม่มีไซส์ที่เราอยากได้ ก็สามารถให้พนักงานเขาเช็คได้ มันก็จะขึ้นว่าที่ห้างไหนมีไซส์นี้บ้าง แล้วเราก็โทรไป แล้วก็ให้เขาเก็บไว้ให้ได้ ถ้าเป็นกรณีนั้นอ่ะเขาจะเก็บไว้ให้ถึงวันรุ่งขึ้นกี่โมงเราจำไม่ได้แล้วอ่ะมันจะมีเวลากำหนดอยู่ด้วยมั้ง เอาท่อนบนให้หมดก่อนแล้วกันนะคะ เป็น blazer สีเทาเข้มนะคะ แล้วก็มีเป็น stripe ลายทางแนวตรงนะคะ ตรงด้านข้างเขาเนี่ยจะเป็นกระดุมสามารถปลดออกได้ แล้วมันก็จะเหมือนเปิด blazer ออกมาได้เพิ่มด้วย เกาหลีเกาใจมาก ใส่ไปเที่ยวเล่นได้ ใส่ไปทำงานก็ได้ ใช่ถูกต้อง ตัวต่อไปอันนี้ random มาก แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้จาก ZARA มันเป็นเสื้อกล้าม คือเราไม่เคยคิดจะซื้ออะไรแบบจุกจิกจุกจิกจากใน ZARA เท่าไหร่ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแพง แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบข้อยกเว้นจริงๆ โคตรหนาเลยทุกคนทำมาค่อนข้างหนามากนะทุกคนปะสีโอนตินอะเรียกว่าโอนตินเนาะ เอาจริงๆแล้วเราว่าแพง แต่ว่าก่อนหน้านี้เราไปซื้อที่เป็น Airism ของ Uniqlo มาแล้วบางมาก ก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอันนี้หนาขนาดนี้ราคานี้งั้นก็รีบสอยมาก่อนละกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้มาคือตัวที่ใส่อยู่นะคะ เกือบลืมบอกไปแล้ว เป็นเวสเป็นเสื้อกั๊กเนาะสีเทานะคะ อันนี้ก็เรียบเรียบชอบสีแล้วก็เป็นทรงที่ใส่ออกมารู้สึกว่าชอบ ที่จริงแอบเสียดายตรงกระดุมนิดนึงรู้สึกว่ากระดุมมันดูธรรมดา ไม่รู้เป็นไรเวลาซื้อของชอบดูกระดุมแบบพวกเสื้อ blazer อะไรเงี้ยถ้ากระดุมไม่สวยก็คือไม่ซื้อ หรือกางเกงก็เหมือนกัน ตัวเนี้ยก็มีความแอบขัดใจกระดุมนิดนึงแต่ว่าพอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็โอเคกลืนๆกันไปอยู่ กระดุมจะได้แบบไม่ต้องได้ซินเยอะมากก็โอเคอยู่นะคะ ต่อไปมาเป็นแก๊งน้องกระเปงบ้างนะคะ คือเป็นคนชอบใส่กระเปงเนาะอันนี้เป็นออกโอวัลตินโอวัลตินอีกแล้วนะคะ ข้างหน้ามันก็จะมีเล่นลูกเล่นตรงเนี้ยเป็นเหมือนเป็นผ้ามาทับปิดไว้อย่างนี้น่ารักแล้วก็ด้านหลังก็เรียบๆมีกระเป๋าปลอมเจาะมาให้2อันนะคะ ตัวนี้เนี่ยลองออกมาแล้วค่อนข้างชอบทรงแล้วก็ชอบสไตล์มากๆนะคะ ก็เลยจัดมา2สี เป็นโรคอ่ะทุกคนเหมือนแบบพอเจออะไรที่ชอบแล้วก็อยากมีไว้เลยหลายๆสีอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสีดำนะคะ แบบเดียวกันเป๊ะตัวต่อไปอันนี้เป็นกระเปงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นกลีบจับจีบแบบ baby one more time มันน่ารักมากอะทุกคน แล้วก็ชอบลายผ้ามันด้วยเนี่ยมันจะเป็นแบบเส้นปรุสีแบบเทาชมพูนะคะน่ารักมากเกาหลีมากนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ได้มานี้เป็นกางเกงเลยกางเกงขายาวนะคะ สีเทา เรียบๆแต่ว่าชอบ detail ตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีจับจีบนิดนึงน่ารัก แล้วก็ทรงอันนี้จะเป็นเรียกว่าอะไรขากระบอกกว้างๆเลยใส่แล้วมันจะดูบานๆนิดนึง ดูชิลๆอันนี้ก็ดูแบบคาโลซูกิวมาก ตอนนี้ข้างหลังก็คือเละตุ้มเป๊ะนะคะทุกคน เดี๋ยวจะต้องเกิดการ JDA เบาๆกลั้นใจรื้อเสื้อผ้าในตู้ครั้งใหญ่ เพราะว่าตอนนี้แบบแน่นมาก ใส่ของเข้าไปแทบจะไม่ได้ แล้วเสื้อผ้าอะไรที่มัน out of sight เนี่ยมันก็ out of mind จริงๆทุกคน พอเราไม่เห็นมันอะเราก็ลืมว่ามีมันแล้วเราก็ลืมว่าเราอยากจะใส่มันเว้ย อันนี้มันคือความเป็นจริงที่แบบเจ็บปวด เดี๋ยวจะรื้อนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีคอนเทนต์ออกมาไหมเพราะว่ามันน่าจะเป็นการรื้อที่รุนแรงค่อนข้างพอสมควรทุกคน ถ่ายออกมาเลยอาจจะแบบไม่มีความ aesthetic ใดๆนะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ไม่อยากให้แม่กดเข้ามาดูเท่าไหร่เพราะคิดว่าน่าจะโดนดุแต่ก็นะเป็นการช้อปปิ้งเสื้อผ้าครั้งใหญ่ที่คิดว่าน่าจะเป็นสุดท้ายของปีแล้วเพราะว่าก็จะหมดปีแล้วเนาะ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย